มาถึงขั้นตอนนะคะในการปูพรม วี ไอ พี นะคะสำหรับ Isuzu มิว เซเว่น คันนี้นะคะนี่ค่ะเกียร์ธรรมดานะคะ นี่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะคาสปาแห้งหอมสะอาดจนถึงที่สุดเลยนะคะภายในสีครีมนะคะคันนี้เกียร์ธรรมดารุ่นซูเปอร์แพลตินัมนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นพรมนะคะจะเป็นพรม วี ไอ พี นะคะเข้ารูปเราสั่งตัดมาใหม่เลยนะคะนี่เราเลือกเป็นสีดำนะคะเดินด้วยด้ายสีครีมทองนะคะก็จะเห็นได้เลยว่า มีความ match กันนะคะซึ่งสีนี้เนี่ยเราก็เคยปูมาแล้วนะคะในหลายหลายๆคันนะคะแล้วก็บางคันก็ท่านเจ้าของเขาก็ request มาด้วยนะคะว่า ขอสีนี้ละกันนะคะอย่างล่าสุดก็คือคันของน้องที่อยู่ที่ปาจีนก็เลือกสีนี้เช่นเดียวกันนะคะนี่มีความ match กันเลยนะคะมีความหรูหรา luxury เลยนะคะระหว่างที่พี่จมรกำลังจะปูนะคะก็ขออนุญาตบรรยายสาธยายนะคะถึงความงามแล้วก็ความสะอาดนะคะของ Isuzu มิว เซเว่น คันนี้เลยนะคะนี่พี่จมรได้ทำการรื้อล้างคาสปามาทุกจุดทั้งระบบเรียบร้อยแล้วนะคะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยพรมเพิ่มนี่ซักสะอาดนะคะตากแดดมาจนแห้งสนิทดีหอมสะอาดถึงกลิ่นแดดเลย